คิดว่าสาวๆ หลายๆ คนต้องเคยประสบปัญหานี้
ก็คือตื่นเช้าขึ้นมาแล้วผมฟูมากทุกคนแบบทั้งๆที่นอนเราก็หวีไปแล้วนะแต่มันพันกันจนแบบว่าเอามือสางไม่ได้อะดังนั้นแล้วในทุกๆเช้าดิวก็เลยต้องมาสระผมแล้วก็เซ็ตผมใหม่ โดยตัวช่วยของดิวนั้นก็จะเป็น เวลแฮร์ Keratin Compact Repair Treatment ตัวนี้เป็นโสมเคราตินที่อุดมไปด้วยสารสกัดธรรมชาติและวิตามินแบบจัดเต็ม ตัวนี้จะช่วยลดผมแห้งผมชี้ฟูแถมยังเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับเส้นผมด้วย ดิวก็จะเริ่มจากการสระผมก่อนเลย และทุกคนดูคือเนี่ยพอเราสระผมเสร็จอะผมเรามันจะพันกันหนักมากอะทุกคนเพราะว่ามันเป็นผลมาจากการทำสีผมด้วยส่วนหนึ่งพอสระผมเสร็จแล้วดิวก็จะลงตัวเคราตินของเวลแฮร์ตัวนี้เลย คือพอใช้แล้วรู้สึกว่าผมนุ่มลื่นมากอะทุกคนให้ทุกคนดูนะคือมันสางได้เลยอะพอหมักไปสักพักนะคะดิวก็จะไปล้างผมนะเนี่ยทุกคนดูสังเกตดูสิว่าผมอะมันเงางามแล้วมันก็มีน้ำหนักทันทีเลย พอล้างผมเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเป่าผมกัน
นี่ทุกคนก็คือเขาเป่าผมเสร็จแล้วนะแล้วคือแบบผมลื่นมากอะทุกคนคือสางได้เลยอะไม่มีติดเลยที่แถมที่สำคัญคือผมหอมมาก แล้วทุกคนดูดิผมมันเงางามมากอะทุกคนคือแบบเลิศมากอะคือใครที่กำลังตามหาตัวช่วยดูแลเส้นผมนะเขาแนะนำเคราตินตัวนี้เลย
เขาปักตะกร้าไว้ให้แล้ว